ทำพี่มึงอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
พี่มึง
ตบหน้าทำไมเนี่ย
ได้ยังไงตบหน้า
ไอ้ดาวไอ้ดาวเฮ้ยห้ามห้ามห้าม เฮ้ยห้าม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  ไอ้เด็กนี่ห้ามผม ดาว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 ไอ้ดาวใจเย็นไอ้ดาวใจเย็นลูกไอ้ดาวดาว
แม่ตบหน้ากูเนี่ย
ไอ้ดาว
แม่ตบหน้ากู
หายไม่บ่อยไอ้ดาวเว้ยไอ้ดาวไอ้ดาว ไอ้ดาว
เข้าใจไหมแม่ตบ
ไอ้ดาวใจเย็น
หน้ากู
ไอ้ดาว เฮ้ยห้าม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 
ออกไป
ดาว
ออกไปแม่ตบหน้ากู
พ่อขอพ่อ ดาวพ่อขอลูกดาว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพ่อไปไหนวะ
อยู่นี่ชิบหาย ชิบหายนี่จะเข้าก็ไม่เข้ากูต้องเข้าแทนเนี่ย ไม่โยนกูไปลูกหมาเลย ไอ้เด็กนี่
รางวัลกูไปไหนเนี่ย
อยู่นี่
มันแกะมันแกะ
มันไม่ใช่เป็นลวก
ตีเลย
มันลวกมึงใจเย็นดิมึงอารมณ์ร้อนไปดาวไอ้ห่าไงก็แม่
เร็วๆดิ
มึงใจเย็นดิ มึงจะจ้องดิกูกลัวมึงจริงเลยเนี่ย
มึงก็เหมือนกัน มึงไม่ห้ามมันวะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ไม่โดนยังไม่ได้แทงอะไรเลย
อะไรวะเนี่ย
เอาเลยเอานี่เข้าหัว
หายแทงไหว
มึงก็ยุ่งส่งเดช
เข้าหัวมันเลย เอาหัวมันตีเซ่
เอาหม้อครอบหัวด้วย
เข้าหัวตีมันเซ่ ทำไมทำแต่กูคนเดียว
ของใคร
ทำไมอ่ะ
เกิดมา32ปี
เป็นไง
เพิ่งเคยโดนหม้อเข้าหัว
ไม่เคยโดนหม้อครอบหัวเลย
ไม่เคย
เฮ้ยเกิดมาเสียชาติเกิดไอ้โง่
ใครที่มันเหมือนแกนะเอาหัวมุด
นี่หม้อนี่
ก็ตอนนั้นแกหนีตำรวจ
เออเพื่อเอาไปแอบในหม้อไง
ใช่แกไปออกแอบในโรงครัว
ไอ้ดาวใจเย็น
ทำไม
ใจเย็นสิวะ
ฮะ
โถ่เอ้ย เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
แตะมันไม่ได้เลยใช่ไหมไอเด็ด
ใจเย็นใจเย็น
ฉันไม่ใช่ลูกแกหรือไง
ตบหน้ามันทำไมวะ
อะไรอีก
ตังมึงอ่ะ
สมใจมึงหรือ